เห็นแต่จะเกาะมึง
เดี๋ยวไอ้ควายกระจอกยังแพมเชียอะไรควาย
ไอ้เหี้ยพูดชัด
ด่าไม่ด่าไม่ได้เลยโอ้ยเหี้ยตัวยังพูดไม่ชัดเลยเหี้ยพม่ามึงอะลาวไอ้สัตว์
ลาวแล้วพ่อมึงเหรอ
ตัวลาวมึงอะมึงอะตัวลาวเลยอะลาวจัด
อยู่ลาวมึงมาดิเหี้ย
เออลาวไงก็มึงลาวไงมึงลาวไงไอ้เหี้ยมึงลาวไง
ใช่กูบ้านนอกมึงมา
เออบ้านนอกไงเหี้ยบ้านนอกไงบ้านนอกไม่รู้จักไงเหี้ยบ้านนอกพูดอังกฤษไม่เป็นไงควาย
อะไรอ่ะ
เออแต่บ้านนอกบ้านนอกหาเงินอะไรอะบ้านนอกหาเงินอะไรอะบิดคนอื่นยังรวยได้เท่ากูเลยควาย บิดคนอื่นรวยเท่ากูยังรวยเฉย รวยเฉยรวยเฉย ไอ้เหี้ยสภาพเปิดบัญชีได้ยังก่อน
ไอ้เหี้ยกูรวย
ไอ้เหี้ยมึงด่าได้แค่นี้เหรอ
กูบิดไม่ได้หรอกไอ้ควาย
นี่เหรอมึงด่าได้แค่นี้เหรอมึงด่าได้แค่นี้เหรอมึงด่าได้แค่นี้เหรอ ไอ้เหี้ยอะไรไอ้ควายไอ้เหี้ยมึงแพมอะไรอ่ะมึงแพมอะไรอ่ะ แพมเหี้ยอะไรมึงแพมเหี้ยอะไรอ่ะมึงแพมเหี้ยอะไรอ่ะ เหี้ยควายทำทรงเลี้ยงยังด่าสู้คนอื่นเขายังไม่ได้แพมไม่แพมไม่หยุด
ไอ้หมาคิวอ่านแชทอะได้ยินเปล่า
อะไรอะไรอะไรคิวอ่ะจะเหี้ยอะไรสัตว์ไม่ได้ชื่อคิวมึงหรอเหี้ยอะไรโง่
คิวพ่อคิวแม่
อ๋อแม่มึงหรือเปล่า
แม่มึงไอ้เหี้ย
เอาแม่มึงหรือเปล่าขายขายตัวขายตัวขายตัวมาเอาเอา
เอ้ยรู้ได้ไงมึงเคยใช้บริการเหรอ
หรอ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 ไอ้เหี้ยมึงมึงด่าไอ้เหี้ยมึงด่ามึงยังไม่รู้เรื่องเลยมึงโง่ปะเนี่ย
อะไรอะไรไม่รู้เรื่องมึงอะเปล่าควาย
โง่ปะเนี่ยมึงโง่ เนี่ยโง่ปะเนี่ย
โมนายเย็ดแม่งใจหน่อยและส่วนในคลิปไอ้สัตว์ไม่ใช่มึงอย่าละมันโนว่าตัวเองเป็นคนต่อยมึงอยากจะเฟี้ยวอย่ามาเบียวกัน
ตัวเป็นควายพูดภาษาไทยไม่ชัดเลย โอ้ยเหี้ย ยาวอ่ะนี่
กู
ในเกม
ยังด่า
ไม่ใช่
แต่โลก
ด่า
คนไทยอะกูพม่า
ปลอมๆที่มึงโนไปเองเรียกคนนู้นเรียกคน
ควายควายแงควาย
กูไม่รักครับผม
นั้นจนตัวเองมีเนมโถเย็ดแม่งมึงโนกันไปเองไอ้เหี้ยคนดังเลยต้องปั๊มไลค์บ่อยช่วงนี้ติดเสี่ยวเลยหาสาวมาค้างหน่อยส่วนใครยังโสดก็ระวังเหี้ยนี่มันอ่อยและคลิปที่มันลงไอ้สัตว์ไม่ใช่มันต่อย
โอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งด่าจนด่าจนหลุดอะสภาพเน็ตยังไม่มีเลย สภาพไอ้เหี้ยเก้าบาทไปเติมเน็ตไหม
โนแอคเสาลันตึงทั้งที่มึงเบียวกันอยู่กันในเกมไปโม้กับเด็กว่าในคลิปก็คือมึงสุดท้ายมึงเบียวมึงโนกันไปเอง
ไม่มันเลยว่ะ อ่ะคุณจะหลุดหลุดด่าด่าอย่างงี้คุณคุณอย่าเลยดีกว่า
เห็นแต่จะเกาะมึงอยากดัง
ต่อเติมเน็ตกันไหม
เดี๋ยวให้ตังค์ไม่ใช่
เหี้ยแค่นี้ก็บอกอะแม่งกากเกิน
นะ เอ้ยตัวเองเตะเชย ตัวเองยังพูดภาษาอะไรไม่ชัดเลยเหี้ยเน็ตยังไม่เติมเลยทำทรง
มาม่าไงน้อง
น้องเชี่ยอะไร
อร่อยพี่อร่อย
อะไรอะไรมาม่าเฉย เสี่ยวเกิน ปิดคนอื่นได้เงินยังไม่ถึงหมื่นเลยมั้งไอ้เหี้ย กูไม่ต้องเติมเลยกูเงินเยอะกว่ามึง
อะไรเงินไม่ถึงหมื่น กูมีเงินเป็นล้านแล้วไอ้สัตว์หมายถึงเงินในเกมอะ
ร้าน เออร้านเฉยไอ้เหี้ย ซื้อโทรศัพท์เนี่ยชอบอ่ะ กูได้พ่อได้แม่มึงเลยอ่ะ
อยู่จะเป็นตำนานเขาเรียกพวกกูสะบัดบ๊อบบ้าทำพวกมึงไปกองมึงลงไปนอน
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะพ่อแม่กูโง่
ได้พ่อได้แม่เลยเหรอลืมไหมพ่อ
น้ำมันน็อกเคจะบวกกับฉันก็มาไม่เจรจาไม่หวานล้อมเลขแกงกูห้าแปดแปดกูว่ามึงถอยดีกว่าน้องแกงกูเดินมาเป็นขบวนกูเดินกลับมาเป็นกองทัพถ้ามึงเสี่ยงก็เดินไปเติมแต่ถ้ามึงเงียบก็พรทับมาทีหลังจะเก็บเรียบมึงได้แค่เงียบและยอมรับพวกมึงมีแค่ปืนอัดลมมึงอย่ามาเทียบกับซองชักอยากรู้ว่าแจ๋วไม่แจ๋วมึงลองเข้ามาทะลึ่งดูถึงมึงจะอยู่มานานแค่ไหนก็ยังไม่ได้เลยครึ่งกูมึงอย่าประมาทประเมินกูต่ำทั้งที่แค่เห็นแค่พึ่งดูเดี๋ยวมึงได้รู้ว่าคนละเบอร์มึงลองมาเจอซึ่งดูกูกระทืบมึงคาตีกูทำมึงเงียบมึงไม่ดับแกงกูใส่ได้ทุกตัวกูไม่เคยโกงกูใจจัดฝีมือมันต่างชั้นมึงห่างกับกูมาไกลจัดแล้วไม่เลยคิดปลดผู้หญิงไอ้เหี้ยมึงแม่งไม่แมนเลยว่ะอยู่จะเป็นตำนานเขาเรียกพวกกูสะบัดบอบบ้าซ้ำพวกมึงไปกองมึงลงไปนอนน้ำมันน็อกแค่จะบุก
พ่อเอา เลยเหี้ย อ้าวเอาหายาวเลยรอบนี้ หายาวเลย เอาไงดีวะกลุ่มเราอะฟิล์ม